โอ้โหพี่น้อง แดดอะไรอย่างนี้ แดดแรงมาก หน้าสำนักงานที่ดินกรุงเทพครับ แดดแจ่มมากวันนี้ ถนนราชินีริมคลองหลอดครับ จะเดินไปริมคลองหลอดไปนั่งไลฟ์สดดีไหม แดดร้อนแบบนี้ แดดแรงมากครับพี่น้อง แดดร้อนจริงๆ หน้าสำนักงานที่ดินกรุงเทพครับ ถนนริมคลองหลอดอ้าวผมว่าจะเอาขวดน้ำก็ลืม ว่าจะไปนั่งริมคลองครับ ลมเย็นๆลมไม้ ร้อนเหลือเกิน มารอเจ้านายครับเจ้านายมาทอดกฐินที่วัดทิพบรี วัดเจ้าพ่อมังกรเขียว ตรงนู่นนะครับตรงข้ามดีโอสยามพลาซ่าแต่ว่าในวัดไม่มีที่จอดครับ ผมต้องมาจอดตรงนี้ โอ้เจ้าหน้าที่จะไปทำอะไรตรงนี้ จะต้องขยับรถไหมเนี่ย ต้องขยับรถไหม จอดรถตรงนี้ครับ มานั่งร่มหน่อย มาใต้ต้นไทรนี่ นั่งใต้ร่มนี้มาครับ ริมคลองหลอดครับ บรรยากาศ ริมคลองครับผม น้ำเยอะเลย นั่งเล่นตรงนี้ดีกว่ามั้ง ระหว่างรอครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ เสียอย่างเดียวว่า มันไม่มีห้องน้ำห้องท่าครับวันธรรมดา ถ้าเป็นวัน มันไม่มีห้องน้ำห้องท่าเหมือนวันธรรมดาครับเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดราชการ กรมที่ดินก็ ไม่เปิดให้เข้าไปครับ ถ้าเป็นวันทำงานวันธรรมดาก็จะเข้าห้องน้ำได้ มีปลาขึ้นในคลองเยอะเลย คลองหลอดครับ บรรยากาศดีอยู่ เขาเรียกมาแล้วก็ต้องวนไปปากคลองตลาดนะครับวิ่งออกไปปากคลองตลาดตรงหน้าสน.ราชวังแล้วก็เลี้ยวกลับมาทางนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป เพื่อจะไป รับที่ในวัด วัดอยู่ทางนี้นะครับ สวัสดีทักทายวันเสาร์ครับทุกคน มา standby งาน เข้าร่มหน่อยตรงนี้มีร่มดีครับ ใต้ร่มต้นไม้เนี่ย ปลาขึ้นเยอะเลยเนาะ โอ้ เอาเบ็ดมาตกปลาสวายในคลองได้ไหมเนี่ย ปลาในคลองเยอะเลย บรรยากาศริมคลองหลอดครับผมสี่แยกสะพานมอญแยกพระพิทักษ์ ถนนอัสดางฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้เป็นถนนราชินีครับ หน้าสำนักงานที่ดิน กรุงเทพครับ โรงเรียนราชินีมิวเซียมสยามตรงไปนะครับ รถจอดตากแดดอยู่โน่น บรรยากาศหน้าสำนักงานที่ดินให้เพื่อนๆชมนะครับ กรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทยสำนักงานที่ดินกรุงเทพนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถ ให้จอดอยู่นะครับแต่ว่าผมมาจอดตรงนี้ไม่ได้รถผมจอดต่อท้าย ไม่ได้เพราะว่า มันล็อกไม่ได้มันเข็นไม่ได้ครับรถมันล็อก มันเข็นไม่ได้ ถ้าจอดข้างในเวลาจะออกก็เดี๋ยวเผื่อมีคนมาต่อท้ายแล้วเราออกยากครับ ก็ต้องหาช่องจอดทางด้านโน้นเป็นจอดตากแดดอยู่ทางด้านโน้นครับ วันนี้วันเสาร์ครับวันหยุดราชการถ้าเป็นวันธรรมดาเราก็จะไปเข้าห้องน้ำในกรมที่ดินได้ครับ นี่วันเสาร์ครับ ห้องน้ำเข้าไม่ได้ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับต้นไทรใหญ่ริมคลอง เดิน หลบแดดอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับอยู่ที่รถร้อนต้องสตาร์ทรถตลอด หลบแดดอยู่ใต้ร่มไม้ดีกว่า แต่บรรยากาศให้เพื่อนๆชมครับ งานวันเสาร์งานวันเสาร์ครับ เดี๋ยวจะขึ้น เวทีไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆตรงนี้ครับ ได้มุมเหมาะๆแล้วเดี๋ยวไปหยิบอุปกรณ์ก่อนครับ นี่น่าจะได้นะมุมนี้ลมเย็นๆอยู่ ดูวิว ริมคลองนะครับ โอเคครับทุกคน วันนี้มาทำงานที่ไหนสะดวกจะไลฟ์ก็ไลฟ์ถ่ายคลิปก็ถ่ายให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับ ตรงเข้าไปข้างในก็จะเป็นศาลหอกองมีห้องน้ำให้บริการนะครับเสียครั้งละ3 บาท ที่มีเสียงปังๆนี่คือซ้อมยิงปืนนะครับเป็นสนามยิงปืนครับ ตรงนี้เป็นสนามยิงปืนครับ เสียงปังๆนี่คือเสียงเขาซ้อมยิงปืนนะครับ สนามยิงปืนอยู่ตรงนี้ ศาลเจ้าพ่อหอกลองสี่แยกตรงนี้ตรงเข้าไปข้างในก็จะเป็น วัดพระแก้วนะครับ สถานีรถไฟฟ้า อะไรนะสนามชัยใช่ไหม สนามหลวงตรงไปทางโน้นนี่คือคลองหลอดครับ บ้านหม้อ วัดที่ ผมมารอเจ้านายทอดกฐินก็อยู่นู่นนะครับอยู่ตรงข้ามกับดีโอสยามนะครับ อยู่ตรงข้ามดีโอสยาม อันนี้มันไม่มีที่จอดครับ ไปจอดในดีโอสยามก็ชั่วโมงละ40 บาทครับไม่รู้จะเสร็จกี่โมงกี่ยาม ก็เลยมาจอดตรงนี้ดีกว่า มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนชมครับ คลองหลอดครับ ปลาเยอะอยู่ ด้านหลังกระทรวงครับคลองหลอดคือด้านหลังกระทรวงตรงไปทางโน้นก็คือกระทรวง ต่างๆนะครับสถานที่ราชการตรงไปด้านโน้นก็จะเป็นวัดโพ วัดพระแก้ว อันนี้คือ สำนักงานที่ดินกรุงเทพนะครับถนนราชินี ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ เดี๋ยวไปหยิบอุปกรณ์ในรถมานั่งไลฟ์สดดีกว่าครับ ขึ้นเวทีไลฟ์สดตรงนี้ขณะนี้เป็นเวลา 10 โมง ต้องเอา action cam นี่แหละครับขึ้นไลฟ์สดเพราะว่า เอาโทรศัพท์ขึ้นไลฟ์เดี๋ยวเวลาเขาเรียกมามันจะมีปัญหา โอเคครับทุกคน สำหรับทริปนี้ อัปเดตงานครับงานวันเสาร์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ